เจองู
เจองู งูอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ห้องป .6 ค่ะ
อยู่ห้องป.6 เหรอ
สองตัวครับ สองตัวเลย
ฮะ
มีสองตัวครับ
สองตัวเลยเหรอ
ครับ
ไปแจ้งรปภ.หน่อย
ตัวหนึ่งรวมไปข้างล่างแล้วครับ
เอ้ยแจ้งรปภ.หรือยังเดี๋ยวหลบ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 
งู
ไหนงู
นั่นนู้นค่ะ มันมาแบบนี้เลย
แจ้งรปภ.หรือยัง
รปภรปภ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่
ทุกคนลงข้างล่างก่อนลงข้างล่างก่อนตายเดี๋ยวต้องจับมันลูกไม่งั้นเดี๋ยวมันเลื้อย
มันกัด
อยู่แถวนี้ เราจะจับมันยังไงอะคะ
มันมีอีกตัวนึงแต่เด็กมันสงสัยหล่นอยู่ข้างในห้องนั้นน่ะ
ใช่ครับเขียวหางไหม้มีพิษ
หรอหางไหมเหรอ
ไม่ค่ะไม่
อ้าวหางไหมสรุปว่าเป็นเขียวหางไหมนะแล้วที่จับไม่มีเหรอคะพี่โน
เชือกมันขาดแล้วมันนานแล้วกู้ภัยยังไม่ได้ทำมาให้
จะจับมันยังไงอะถ้างั้นอะ ว้าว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 
ระวังอยู่ไกลๆ
ว้ายมันมานี่แล้วตกใจหมดเลย
ขอถุงหน่อยครับ
ขอถุงขอถุง
ตายอีกตัวหนึ่ง
มีถุงไหม
ตะแคง
โอเค ขอตายหน่อย
ไม่ตายไม่ตายแต่บอกช้ำ
นะคะ
ไอ้ตายไม่เดินเข้าไป
โอเค
ไม่ตายแต่บอกช้ำ
ไป แค่นี้
ไปค่ะ
ยากอะไรกับชีวิต
โอเค
ยังมี
ไปเก็บไปเก็บ ตกใจอะตื่นเต้นจังเลยอะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นมาก
วิ่งหาจุกตูดแทบไม่ทันเลยครู
มีพิษ
เขาบอกมีพิษงูเขียวหาง
หางไหม มีพิษแต่ถ้าเป็นเขียวพระอินทร์ไม่มีพิษหรอก
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมตัวมันดำๆครูตาไม่แดงด้วยครูน่ากลัว
อันนี้มันไม่ใช่รองเท้าหนูหรอกนะ แล้วไปอยู่ตรงไหนมา ไม่รู้อีกแล้วไปไหนมารองเท้าถึงหาย อ๋อเอาหนังสือไปเก็บอันนี้สิ เม่นอันนี้ของเม่นหรือเปล่า ฮะ
เบอร์33
เบอร์33เนี่ยเบอร์33เนี่ยเขียนไว้ด้วยเม่นใช่เปล่า ใช่ของหนูไหมอันนี้ด้วยเงินตาการ ใช่หรือเปล่า ใช่ของหนูไหมอันเนี้ยใช่อ้าวน้องใส่เบอร์ใหญ่กว่าหนูอีกแล้วหนูใส่รองเท้าน้องไปได้ยังไงล่ะลูก อ่ะ ทีหลังใส่แล้วดูด้วยผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อยค่ะปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบไปทางซ้าย ย้ายมาทางขวา หกไปข้างหน้า หัวเราะฮ่าฮ่าดังดัง โอเค วันนี้เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมาเล่านิทานเรื่องอึ่งอ่าง แต่ก่อนที่จะไปเล่านิทานเนี่ยขอร้องเพลงอึ่งอ่างก่อน อึ่งอ่างมันจะดังอย่างนี้ใช่ไหมอึ่งอ่าง อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมาทำโยงโยงจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมาทำโยงโยงจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอ้าว ขอหายใจหน่อยนะ ขอยืนไกลๆนักเรียนแล้วขอถอดแมสหน่อย เหนื่อย อ้าว การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอึ่งอ่างฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่บริเวณหนองน้ำในทุ่งหญ้า แม่อึ่งอ่างกับลูกๆ อีก7ตัวอาศัยอยู่ที่นั่นด้วย อ้าวลองนับลูกอึ่งอ่างสินับ 1 2 3 4 5 6 7 โอ้โห ลูกอึ่งอ่างมี7ตัวนะ คุณแม่เลยโอ้โหใส่หมวกสวยเช้งเลยนะ แม่อึ่งอ่างบอกกับลูกๆว่า ลูกๆจ๋า เดี๋ยววันนี้นะ แม่จะพาพวกเจ้าเนี่ยออกไปท้องทุ่ง แม่จะสอนให้พวกเจ้ารู้อะไรบางอย่าง อ้าว พวกเจ้าลองกระโดดให้ไกลที่สุดเลยนะ พวกเจ้ารู้ไหมว่าพวกเราเนี่ยเป็นสัตว์ที่กระโดดได้ไกลที่สุดในโลกเลย ลูกอึ่งอ่างต่างพยายามกระโดด แต่ก็ไม่มีตัวไหนกระโดดได้ไกลสักตัวเลย แม่จ๋าแม่จ๋า พวกเราตัวแค่นี้จะกระโดดได้ไกลแค่ไหนกันจ๊ะ แม่อึ่งอ่างได้ยินอย่างนั้นก็เลยพยายามกระโดดให้ลูกดู กระโดดเท่าไหร่ โอ้ยแม่ แม่ก็กระโดดได้ไม่ไกลจากพวกเราหรอก ลูกอึ่งอ่างร้องบอกแม่อย่างนั้น แม่อึ่งอ่างก็รู้สึกอายจังเลยอ่ะแม่อึ่งอ่างก็พยายามกระโดดอีกหลายครั้ง แต่ก็กระโดดได้ไม่ไกลจากเดิม ไม่ต้องกระโดดแล้ว แม่อึ่งอ่างก็เลยพาลูกๆเนี่ย เดินต่อไป ไปที่บ่อเล็กๆแห่งหนึ่ง พวกเจ้ารู้ไหมว่าเราเนี่ยเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำได้เร็วที่สุดในโลกเลยนะ ไปว่ายน้ำกันเลยจ้าทุกคนว่ายน้ำ ว่ายน้ำ โอ้ยว่ายน้ำโอ้ยนี่ว่ายโอ้ยท่าอะไรเนี่ยว่าย โอ้ ว่ายน้ำกันเหรอคะ ลูกอึ่งอ่างก็เลยบอกว่าแม่จ๋า เราจะว่ายเร็วได้ยังไงอ่ะ ขาเราก็สั้นแค่เนี้ยเราจะว่ายไปได้ยังไงจะว่ายเร็วได้ยังไงขาสั้นแค่นี้เองแม่อึ่งอ่างจึงพยายามไปว่ายน้ำให้ลูกดู ว่ายเท่าไหร่ก็ว่ายไม่เร็วเลยลูกอึ่งอ่างก็เลยบอกว่า แม่ แม่ไม่เห็นจะว่ายเร็วเหมือนพวกเราเลยก็มี วัวตัวหนึ่ง เดินผ่านมาอ้าวเป็นวัวสิวัวตัวหนึ่ง โอ้หมอโอ้วัวมา เจ้าวัวตัวหนึ่งก็เดินผ่านมาพักที่ใต้ต้นไม้ แล้วมันก็ได้ เหยียบลูกอึ่งอ่างดัง แปะ แปะ แปะแปะลูกอึ่งอ่างถูกเจ้าวัวเหยียบตายไป6ตัวเหลือกี่ตัว เหลือลูกอึ่งอ่าง1ตัวยืนร้องไห้อยู่ลูกฉันลูกฉัน ลูกฉันไปไหนเนี่ยทำไมลูกฉันแบนแต่อย่างนี้เนี่ย ขี้แตกแม่อึ่งอ่างก็เลย พองตัวขึ้นมาแม่อึ่งก็พองตัวแล้วถามลูกว่ามันตัวใหญ่เท่านี้ไหมลูกอึ่งก็บอกว่าไม่จ้ะใหญ่กว่านี้อีกเอาพองตัวเร็วโอ้ ใหญ่เท่านี้ใช่ไหม ลูกก็บอกว่าไม่ใช่จ้ะใหญ่กว่านี้อีกแล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียง ท้องของแม่อึ่ง แตก แม่อึ่งก็เป็นไง ตาย ลูกอึ่งก็ได้แต่นั่งร้องไห้แม่จ๋า ทำไมท้องแม่แตกแล้วอะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้รู้จักประมาณตนนะคะนะอย่าทำอะไรเกินตัวนะลูกนะ ชอบไหมนิทานเรื่องนี้ ชอบนะคะเอานั่งดีๆอะไรนะลูกอันนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ทำให้ไม่เกินตัวทำไม่เกินตัวค่ะ
อย่าทำอะไรเกินตัวนะคะนะไม่งั้นเราก็จะเดือดร้อนนะลูกนะโอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูมี นิทานให้เล่าให้ฟังแล้วก็ยังมีใบงานด้วยนะคะโอเค